เบิ่งถุงบักสีดาค่ะ เป็นตาฮักตาฮัก ตะมิตะมะ มาชวนกินฝรั่งค่ะ สวัสดีตอนเลิกงานนะคะ หลามุ่ยมาชวนกินบักสีดาเนาะนะคะ หลายคนอาจจะรู้หรือว่ายังไม่รู้ว่าบักสีดานี่ค่ะ หรือบักฝรั่งเนี่ย มันมีแบบวิตามินซีที่สูง อาจจะสูงกว่าผลไม้หลายๆชนิด มันบ่ได้มีรสส้ม แต่ว่ามันก็มีวิตามินซีสูง อาจจะเป็นที่หนึ่งเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็หาซื้อง่าย กินง่ายพร้อมนะคะ กินตอนท้องว่างนะคะ กินก่อนนอนก็ได้ มุ่ยก็อิจฉาคนที่แบบว่าเพิ่นแข้วดีๆเนาะ กินหยังก็ได้ แต่สำหรับมุ่ยนี่กินบ่ค่อยได้ แต่มันแซ่บอะค่ะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าวิตามินซีเนาะ มันช่วยป้องกันเป็นหวัดง่าย แล้วก็สร้างภูมิต้านทานเนาะค่ะ หั่นล่ะ แต่น้อยๆ มุ่ยก็บ่รู้ แต่ว่ามันเป็น มุ่ยโชคดีที่ว่ามุ่ยเป็นคนมักกินบักสีดา เพราะว่าแต่น้อยๆ บ้านมุ่ยบักสีดาหลาย อยู่นานำภูสาก็มีนะคะ เคยหั่น เคยฟักไปขายพร้อม แต่ว่าพอมาสมัยนี้ มันเป็นบักสีดาที่ว่ามันมีหลายพันธุ์ ไร้เมล็ดก็มี แต่ว่าสมัยก่อนมันเป็นบักสีดาที่แบบว่า บักสีดาโบราณนะคะ บักสีดาแบบเนื้อมันสิออกแดงๆแหน่ อยู่นำคูสาเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้ โอ้ย หากินง่ายคัก ฝรั่งกิมจุ ฝรั่งอิหยังก็บ่รู้อันนี้ มันสิออกแบบขาวๆ เนื้อนวลๆแหน่ หากินง่าย หน่วยหนึ่งกะ อันนี้มุ่ยซื้อมา 15 บาทเนาะ บางหน่วยกะ 20 บาท เห็นบ่ หน่วยมันน้อยๆ แล้วแต่ บ่ได้ว่ามันแพงดอก เพราะว่ามันอาจสิเฮ็ดยากก็ได้ค่ะ คนที่ไปรับมา คนเฮ็ดก็เฮ็ดยากแล้ว มันอาจสิว่าใส่น้ำหลายก็ได้ สีมันนวลเนาะ ได้สิแบบว่าป้องกันแมลง ก็เหมือนกับว่ามันแซ่บ หั่นล่ะค่ะ มันมีวิตามินซีสูง หลายกว่าผลไม้หลายๆอย่างเลย นี่ค่ะ หาอ่านเอาก็ได้ ว่าหลายคนรู้ หลายคนไม่รู้ แต่คนที่ชอบกินก็คือเป็นคนที่โชคดีอะค่ะ เพราะว่าถ้ากินแล้วก็คือได้ประโยชน์ กรอบพร้อม ส่วนมากมื้อก็สิมีติดตู้เย็น
ลืมไปซื้อมากินกันนะคะ มื้อนี้ก่อนนอนกะขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ นอนหลับฝันดี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะคะ บ๊ายบาย